ผ่านไปแล้ว2ภารกิจยังไหวกันอยู่หรือเปล่าครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับเป้าหมายหลักที่เราต้องพิชิตแล้วเนี่ยยังห่างไกลกันอีกมากเลยครับ แต่พี่ทอมเชื่อนะครับว่าครอบครัวของคุณกอล์ฟเนี่ยจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอน ไม่เชื่อลองดูภารกิจที่3ต่อเลยดีกว่าครับ
ครับภารกิจต่อไปครับ
ทำประโยชน์ใช้พลังงาน
ไปกวาดลานวัดได้ไหม
ไม่ได้
ก็ทำประโยชน์ได้พลังงานเราด้วยนะ
กลัวผีอ่ะ
มันผีที่ไหนกลางวัน
อ๋อ วิ่งการกุศลดีกว่า
วิ่งการกุศลวิ่งได้อะไรขึ้นมาได้เหงื่ออย่างเดียวได้พลังงานนี่ว่าไปกวาดลานวัดกันดีกว่า ได้ประโยชน์ด้วยได้แรงงานด้วย
ไม่มี
ได้บุญด้วย
ไหนหมวกอ่ะ
เอาละครับสองพ่อลูกตัดสินใจไปกวาดลานวัดครับ
นี่
อ่าน
โอ้โห นี่พี่ป๊อปแคลอรี่บลาบลา
พี่เชียน
แม่ มาอย่างหล่อเลยนะครับพี่กอล์ฟเรา เอาเดินทางไปวัดกันครับ เรามาที่วัดโพธิ์ศพผลเจริญครับใกล้ๆบ้าน
หลวงพ่อครับคือ รายการได้มอบภารกิจครับทำประโยชน์ใช้พลังงานนะครับคุณพ่อก็เห็นว่าจะมาช่วยงานวัดครับ
มาช่วยงานวัดมาบำเพ็ญประโยชน์นะลูกนะ หนูเป็นเด็กดีออกกำลังกายในตัวด้วยลูก ออกกำลังออกกำลังนะจับอย่างนี้นะลูกนะวิธีจับนะ
หลังจากหลวงพ่อสอนวิธีกวาดเรียบร้อยก็เริ่มทำประโยชน์ใช้พลังงานกันครับ
ก๊อฟเหนื่อยยังครับ
ยังไม่ทันได้กวาดเลยครับ
ต้องรีบ ตาให้กำลังใจไม่เหนื่อย
เพิ่งเริ่มครับแม่ดูท่าแล้วสบายมากสำหรับทั้งคุณพ่อและคุณลูก
ร้อนลูก ร้อนนะ สายแล้วด้วย ร้อนไม่ได้เล่นเลยก๊อฟร้อนไหมลูก
นิดหน่อยครับ
5 นาทีแล้วยังไม่ถึงไหนเลยครับก๊อฟ
เดี๋ยวก็ถึง
มันลาน
นี่
มันใหญ่นะลานวัด
แป๊บเดียว เดี๋ยวก็เสร็จได้บุญ
ก๊อฟจะท้อกลางทางหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ท้อ
ครึ่งลานท้อแล้วอะไรเงี้ย ฮะ
ยัง
นี่เอาปืนเข้าไป
โอ้ยเหงื่อแตก
เหงื่อแตกก็ เหงื่อแตก ได้เหงื่อยัง ใกล้แล้ว
ไม่ไกลแล้วไหลแล้วเนี่ย
ไหลแล้ว
เหงื่อออกแบบนี้รู้สึกอย่างไรบ้างครับพี่ก๊อฟ
สบาย แต่ร้อนหน่อยร่างกายร้อนแต่จิตใจสบาย
ได้ฟังคำนี้แล้วรู้สึกดีครับ
นี่กวาดไปได้เท่าไหร่ครับ
ครึ่งของครึ่ง
ครึ่งของครึ่งลาน
ครับ
ไปทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายก็บอกว่าพ่อนี่ฟิตที่สุดเลย
ก็บอกพ่อฟิต ผมว่าพอทำได้ครับแต่นู่นห่วงมันห่วงก๊อฟก็ก๊อฟก็กลัวว่าไม่ไหว เนี่ยต้องฝึกก็ตอนเนี้ย เดินไปเรื่อยขยันไปเรื่อย ให้เหงื่อก็ออกเยอะหน่อย เดี๋ยววันจริงเขาจะได้ไหวครับพี่ ไปนั่งแอบไปนั่งเร็ว
โธ่มานั่งซะแล้วพี่กอล์ฟเรา
10 นาทีเองนะ10 นาทีนะครับเนี่ยแล้วเดินจริงเป็นเกือบชั่วโมงเลยนะ
อันนั้นมันเดินนะครับ ไม่ต้องทำอะไร เดินอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวครับ ดูเหงื่อ
อ่ะไปลุยต่อโอเค ใส่หมวก มา
พ่อทำไมเราต้องทำอะไรร้อนๆอย่างเงี้ย
ทำไมเราต้องทำอะไรร้อนก็เราจะเผาผลาญไขมันในร่างกายเราลูกเหงื่อได้ออกเยอะ
โอ้ยพระอาทิตย์ อยากกลับบ้าน
อ้าวกอล์ฟเริ่มหงุดหงิดแล้วครับ
ไม่อยากทำอ่ะไม่ทำได้ไหมเนี่ย
อะไร
ไม่ทำได้ไหม
ไม่ทำไม่ได้ลูก โน่นนะ พระอาจารย์เขาบอกนู่นทำมันเหนื่อยแล้วก็หยุดพักหน่อยนึงทำให้เสร็จเร็ว
อากาศร้อนทำให้ท้อได้ง่ายครับ
เอาลุง ไปเสร็จแล้ว
เป็นยังไงน้องป๊อป นะเป็นไงลูก หวัดดีลูกหวัดดีเป็นไงสบายดี เหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยก็มานั่งลูก
หลวงพ่อท่านทราบว่าจะต้องมีภารกิจใหญ่เดิน 19,000 ครับและอากาศวันนั้นคงจะร้อนกว่านี้อีก
ไม่หงุดหงิดลูกนะคือว่าถ้าเราอารมณ์หงุดหงิดมันเราคือพยายามตั้งใจจุดมุ่งหมายที่หนูทำเพราะอะไรวะสุขภาพของหนูลูกนะระยะทางไกลที่เราจะเดินไปถึงจุดหมายปลายทางเราก็เดินถึงเราอย่าให้อารมณ์หงุดหงิดเข้ามาครอบงำอยู่ในตัวเราเราตั้งใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จลุล่วงไปนะลูกนะ นั่นแหละ ก็แข็งแรงเว้ยไม่เป็นไรไม่ต้อง
อ้าวสู้ต่อนะครับกอล์ฟ ทุกเป้าหมายย่อมมีอุปสรรคขอเพียงอย่าถอดใจไปเสียก่อน หากเรามุ่งมั่นในสิ่งที่ทำ ภารกิจเดิน 19,000 ในวันหน้าต้องสำเร็จอย่างแน่นอน และนี่คือบททดสอบเล็กๆที่ต้องการให้ครอบครัวเดชานนท์ผ่านไปให้ได้ หากการไร้พุงคือเส้นชัย ก่อนถึงเส้นชัยนั้นสำคัญกว่า ระหว่างทาง อาจได้พบกำลังใจ ได้สัมผัสความอบอุ่น ได้รับมิตรภาพ ได้รับประสบการณ์ ขอเพียงแค่หยุดมอง ก็จะเห็นด้วยหัวใจ
การเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ และค่อยๆสะสมไปสู่จุดหมายอันยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่ได้จากครอบครัวไร้พุงในวันนี้นะครับผม และทุกภารกิจในวันนี้แฝงไปด้วยการใช้พลังงานทั้งสิ้นเลยทีเดียวนะครับ
สุขภาพจะดีเพราะไม่มีพุงพุงพุงอนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบ เราจะโตเราจะฟิตและเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุงขบวนการไร้พุง